เสียงแห่งความสงบ ขอเชื้อเชิญทุกท่านเข้าสู่การเดินทางอันล้ำลึกภายในใจ เพื่อค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในธรรมะแห่งเมตตา ซึ่งเป็นแสงนำทางที่จะเปลี่ยนใจเราให้เปี่ยมสุข และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนบนโลกใบนี้อย่างยั่งยืน เมตตาธรรมอันบริสุทธิ์นี้มิใช่เพียงแค่ความรู้สึกอันอ่อนโยนชั่วคราว แต่เป็นหลักปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงสอนสั่ง และเป็นรากฐานอันมั่นคงของชีวิตอันผาสุกและสันติ เมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากทุกภัยทั้งปวง อันเป็นคุณธรรมที่ไร้ขอบเขต ไร้เงื่อนไข ไม่เลือกเชื้อชาติ ศาสนา หรือสถานะใดๆทั้งสิ้น เป็นพลังที่สามารถละลายน้ำแข็งแห่งความเกลียดชัง เชื่อมโยงใจที่ห่างเหินให้กลับมาใกล้ชิด และเปลี่ยนโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ให้กลายเป็นแดนแห่งความเข้าใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หลักธรรมพื้นฐานที่เราจะพิจารณาในวันนี้คือเมตตา อันเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ ซึ่งประกอบด้วย เมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา คือความปรารถนาช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์หรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป พรหมวิหารสี่นี้เป็นคุณธรรมอันประเสริฐที่ทำให้จิตใจของผู้ปฏิบัติงดงามบริสุทธิ์ดุจดั่งพรหม และในบรรดาคุณธรรมทั้งสี่นี้ เมตตาคือจุดเริ่มต้นและเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การเจริญกรุณา มุทิตา และอุเบกขาได้อย่างสมบูรณ์ กล่าวคือ หากใจของเราเปี่ยมด้วยเมตตาแล้ว ย่อมจะเกิดความกรุณา อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังประสบทุกข์ และเกิดมุทิตาจิต ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนอุเบกขาก็จะช่วยให้เราสามารถรักษาความเมตตาและกรุณาไว้ได้อย่างมั่นคง แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตาม ความหมายของเมตตานั้นลึกซึ้งเกินกว่าคำนิยามเพียงไม่กี่คำ เมตตาคือความรักที่ปราศจากความยึดติด ปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งปวงเป็นสุข ปราศจากเวรภัย ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความเดือดร้อน มีความสุขในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ เป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากความรักทั่วไปที่มักจะเจือปนด้วยความคาดหวัง ความปรารถนาที่จะครอบครอง หรือความห่วงใยที่อาจกลายเป็นความทุกข์ได้ เมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นเปลี่ยนแปลงไป แต่เมตตาคือความรักที่เปิดกว้างและไร้ขีดจำกัด ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ในเมตตาสูตร บทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมด้วยความหมายลึกซึ้ง ที่มาของหลักธรรมเมตตานั้นย้อนกลับไปสู่พุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ และทรงสอนให้เหล่าพุทธบริษัทเจริญเมตตาภาวนา เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ และเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข เมตตาถูกยกย่องว่าเป็นธรรมะที่สามารถเอาชนะความเกลียดชัง ความอาฆาต และโทสะได้ ทั้งยังเป็นธรรมะที่ปกป้องคุ้มครองผู้ปฏิบัติ ให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งในและภายนอก ในสมัยพุทธกาลนั้น พระภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปบำเพ็ญเพียรในป่า แล้วถูกเหล่าเทวดาและภูตผีปีศาจมารบกวน จนไม่สามารถปฏิบัติธรรมต่อไปได้ พระพุทธองค์จึงทรงแนะนำให้ภิกษุรูปนั้นแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายในป่า ให้มีความสุข ปรารถนาดีต่อทุกชีวิตโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อภิกษุรูปนั้นปฏิบัติตาม เหล่าเทวดาและภูตผีเหล่านั้นก็เปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตร กลับมาปกป้องคุ้มครอง และอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธรรมแทน เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของเมตตาได้อย่างชัดเจนว่า เพียงจิตใจที่เปี่ยมด้วยความปรารถนาดี ก็สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ พลิกผันจากศัตรูให้กลายเป็นมิตร และเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความอุ่นใจอย่างไม่น่าเชื่อ เมตตาจึงไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยงาม แต่เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การประยุกต์ใช้เมตตาในชีวิตประจำวันนั้น เริ่มต้นได้จากภายในใจของเราเองก่อนเป็นอันดับแรก เพราะหากเราไม่สามารถมีเมตตาต่อตนเองได้แล้ว ก็ยากที่จะแผ่เมตตาไปยังผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ดังนั้นเราควรเริ่มต้นด้วยการปรารถนาดีต่อตนเอง ให้อภัยตนเองในความผิดพลาดที่ผ่านมา และดูแลรักษากายใจของเราให้มีความสุข ปราศจากความทุกข์ จากนั้นจึงค่อยๆ ขยายวงแห่งเมตตาออกไปสู่บุคคลใกล้ชิด เริ่มจากพ่อแม่ พี่น้อง คนรัก และเพื่อนสนิท ปรารถนาให้พวกเขามีความสุข ปลอดภัย และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เมื่อเราคุ้นเคยกับการแผ่เมตตาให้กับคนที่เรารักแล้ว ก็ให้ลองขยายเมตตาออกไปสู่บุคคลที่เป็นกลางๆ ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน เช่นเพื่อนร่วมงาน คนรู้จัก คนแปลกหน้าบนท้องถนน หรือแม้แต่สัตว์ต่างๆ ที่เราพบเห็น การฝึกฝนนี้จะช่วยให้จิตใจของเราเปิดกว้างขึ้น ไม่ยึดติดกับความชอบหรือไม่ชอบส่วนบุคคล ซึ่งเป็นบ่อเกิดของอคติและความลำเอียง และในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการแผ่เมตตาไปยังบุคคลที่เราไม่ชอบ หรือบุคคลที่เราเคยมีเรื่องขัดแย้งด้วย บุคคลที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ หรือบุคคลที่เรามีความรู้สึกไม่ดีต่อพวกเขา
การแผ่เมตตาให้กับบุคคลเหล่านี้อาจเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายในตอนแรก แต่เป็นกุญแจ การแผ่เมตตาให้กับบุคคลเหล่านี้อาจเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายในตอนแรก แต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดปล่อยเราจากบ่วงแห่งความเกลียดชัง ความโกรธ และความอาฆาต ซึ่งเป็นไฟที่เผาผลาญจิตใจของเราให้เร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราสามารถแผ่เมตตาให้กับศัตรูได้ นั่นหมายความว่าเราได้บรรลุถึงความเมตตาอันสูงสุด และได้ปลดปล่อยตนเองจากทุกข์ภายในใจอย่างแท้จริงแล้ว วิธีปฏิบัติอาจเริ่มต้นจากการนึกถึงใบหน้าของบุคคลนั้น แล้วกล่าวคำว่า ขอให้ท่านจงมีสุข ขอให้ท่านปราศจากความทุกข์ ขอให้ท่านปราศจากเวรภัย ขอให้ท่านจงรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เมื่อฝึกฝนเช่นนี้บ่อยๆ ความรู้สึกขุ่นเคืองในใจจะค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความสงบและความปรารถนาดีที่แท้จริง เมตตายังสามารถประยุกต์ใช้ได้ในการสื่อสารและการกระทำในชีวิตประจำวัน ก่อนที่เราจะพูดหรือทำสิ่งใด ให้เราหยุดคิดสักครู่หนึ่งว่าคำพูดหรือการกระทำของเราจะนำความสุขมาให้ผู้อื่นหรือไม่ จะสร้างความเสียหายหรือความขัดแย้งหรือไม่ การมีเมตตาเป็นพื้นฐานจะช่วยให้เราเลือกใช้คำพูดที่อ่อนโยน สร้างสรรค์ และทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมโดยรวมอย่างแท้จริง การฝึกฝนเมตตาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้น มีความอดทนมากขึ้น มีความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตได้อย่างมีสติและสงบเยือกเย็น มีเรื่องเล่ามากมายที่แสดงถึงพลังแห่งเมตตา หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสมชาย เขามีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อว่าชาติชาย ซึ่งเป็นคนที่มีนิสัยจู้จี้ ขี้บ่น และมักจะชอบติเตียนสมชายอยู่เสมอ ไม่ว่าสมชายจะทำอะไร ก็ดูเหมือนจะขัดใจชาติชายไปเสียหมด ทำให้สมชายรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจทุกครั้งที่ต้องทำงานร่วมกัน ในระยะแรก สมชายก็โกรธและคิดแก้แค้นตอบโต้อยู่ในใจ แต่เมื่อเขาได้ฟังธรรมะเรื่องเมตตา เขาจึงตัดสินใจที่จะลองปฏิบัติตาม ทุกเช้าก่อนจะเริ่มงาน สมชายจะนั่งสงบจิตใจ และแผ่เมตตาให้กับชาติชาย โดยกล่าวในใจว่า ขอให้ชาติชายจงมีสุข ขอให้ชาติชายปราศจากความทุกข์ ขอให้ชาติชายปราศจากเวรภัย ขอให้ชาติชายจงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เขาทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน แม้จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีผุดขึ้นมาในใจบ้าง แต่เขาก็พยายามอดทน และระลึกถึงหลักเมตตาอยู่เสมอ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ สมชายเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขารู้สึกโกรธชาติชายน้อยลง มีความเข้าใจในตัวชาติชายมากขึ้นว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชาติชายมีความทุกข์ หรือความกังวลใจอยู่ภายในใจ และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ชาติชายเองก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาลดการบ่นและติเตียนสมชายลง และบางครั้งก็ยังพูดคุยกับสมชายด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรมากขึ้น วันหนึ่ง ชาติชายเดินมาหาสมชายแล้วกล่าวว่า สมชาย ฉันขอโทษนะ ที่ผ่านมาฉันอาจจะพูดจาไม่ดีกับนายไปบ้าง ฉันแค่เครียดเรื่องงานและปัญหาที่บ้านมากไปหน่อย สมชายยิ้มและตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรหรอกชาติชาย ฉันเข้าใจนายเสมอ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่า เมตตาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงแค่จิตใจของผู้ปฏิบัติเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งพลังงานบวก และเปลี่ยนแปลงผู้อื่นรอบข้างได้อีกด้วย โดยที่เราอาจไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เพียงแค่จิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว อีกกรณีหนึ่งคือเรื่องราวของชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เคยมีความขัดแย้งเรื่องเขตแดนที่ดิน ระหว่างสองครอบครัวมายาวนาน ความบาดหมางนี้ทำให้ทั้งสองครอบครัวไม่พูดคุยกัน และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคนในชุมชนทั้งหมด จนกระทั่งผู้อาวุโสในชุมชน ซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาอย่างยาวนาน ได้แนะนำให้ทั้งสองฝ่ายลองใช้หลักเมตตาและกรุณาในการแก้ไขปัญหา โดยให้แต่ละฝ่ายลองคิดว่าหากอีกฝ่ายมีความสุข พวกเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง และหากอีกฝ่ายทุกข์ พวกเขาจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง แรกเริ่มเดิมที ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน แต่ด้วยความพยายามของผู้อาวุโส และการได้ฟังธรรมะเรื่องเมตตาอยู่บ่อยๆ พวกเขาก็ค่อยๆเริ่มเปิดใจ และมองเห็นอกเห็นใจกันและกันมากขึ้น ในที่สุด พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ โดยยึดหลักเมตตาธรรมเป็นที่ตั้ง พวกเขาตกลงที่จะแบ่งปันผลประโยชน์จากที่ดินร่วมกัน จัดตั้งคณะทำงานเพื่อดูแลและพัฒนาที่ดินผืนนั้น ให้เกิดประโยชน์แก่ทั้งสองครอบครัวและสังคมโดยรวมอย่างแท้จริง ความขัดแย้งที่เคยดำรงอยู่มานานหลายปี ก็ยุติลงด้วยพลังแห่งเมตตาและความเข้าใจซึ่งกันและกัน และชุมชนนั้นก็กลับมาสงบสุขและเข้มแข็งกว่าเดิม เรื่องเล่าเหล่านี้มิได้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา แต่เป็นเครื่องยืนยันถึงอานุภาพแห่งเมตตาที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ รอบตัวเราให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง ข้อคิดอันเป็นแก่นแท้จากการเจริญเมตตาคือ การตระหนักรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมิได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากความสงบและความปรารถนาดีภายในใจของเราเอง
การปฏิบัติเมตตาอย่างต่อเนื่องจะนำมาซึ่งความสุข ความเบิกบานใจ ความสงบและสันติภายใน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตที่มีคุณภาพ และยังส่งผลดีต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจอีกด้วย ผู้ที่มีจิตเมตตาย่อมมีความเครียดน้อยลง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น และสามารถให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย ดังนั้น แนวทางในการนำเมตตาไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม จึงควรเริ่มต้นด้วยการฝึกเจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละ ห้าถึงสิบ นาที อาจจะในตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือในตอนเย็นก่อนเข้านอนก็ได้ โดยเริ่มต้นจากการนั่งในท่าที่สบายๆ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ จากนั้นให้นึกถึงตนเองแล้วกล่าวคำว่า ขอให้เราจงมีความสุข ขอให้เราปราศจากความทุกข์ ขอให้เราปราศจากเวรภัย ขอให้เราจงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ทำเช่นนี้ซ้ำๆจนจิตใจสงบ และรู้สึกถึงความปรารถนาดีต่อตนเองอย่างแท้จริง แล้วจึงค่อยๆ ขยายวงแห่งเมตตาออกไปยังบุคคลอื่นๆ ที่กล่าวมาข้างต้น นอกจากนี้ ในชีวิตประจำวัน เราควรฝึกเจริญสติอยู่เสมอ เพื่อรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์โกรธ ความขุ่นเคือง หรือความไม่พอใจ เมื่อใดที่เราเริ่มรู้สึกเช่นนั้น ให้เราหยุดนิ่ง พิจารณาอารมณ์นั้นด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วระลึกถึงเมตตาธรรม พยายามเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความเข้าใจ เปลี่ยนจากความขุ่นเคืองเป็นความปรารถนาดี การฝึกควบคุมวจีกรรมของเราก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ให้เราคิดไตร่ตรองให้รอบคอบว่าคำพูดของเราจะสร้างประโยชน์หรือสร้างความเสียหาย จะนำความสุขหรือความทุกข์มาให้ผู้อื่น เราควรเลือกใช้คำพูดที่อ่อนโยน สุภาพ สร้างสรรค์ และให้กำลังใจเสมอ การกระทำของเราก็เช่นกัน ควรเป็นไปในทิศทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นไปเพื่อความสุข ความเจริญของทุกชีวิต การให้อภัยเป็นอีกหนึ่งการปฏิบัติที่สำคัญยิ่ง การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับความผิดของอีกฝ่ายหนึ่ง แต่หมายถึงการที่เราปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของความโกรธ ความแค้น และความขุ่นเคืองที่คอยกัดกินจิตใจของเรา การให้อภัยคือการมอบอิสรภาพให้กับตนเอง และเป็นการเปิดพื้นที่ในใจให้เมตตาและความรักได้งอกงามขึ้นมาแทนที่
และสุดท้ายนี้ การฝึกเมตตาเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความเพียรพยายามและความอดทน ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนนิสัยหรือสร้างคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ได้ในชั่วข้ามคืน ดังนั้น ขอให้ทุกท่านจงหมั่นฝึกฝนเมตตาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต จงยึดมั่นในเมตตาธรรมเป็นที่พึ่ง เพราะพลังแห่งเมตตานี้คือแสงสว่างที่นำทางชีวิตให้ก้าวผ่านความมืดมิดไปสู่ความสุข ความสงบ และความเบิกบานใจได้อย่างแท้จริง มีหนำซ้ำยังเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนบนโลกใบนี้ ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและพบกับความสงบในใจด้วยพลังแห่งเมตตาธรรมที่ไร้ขีดจำกัดนี้เทอญ